สิบสี่ พฤษภาเข้าคูหากาเบอร์ที่มัก เลือกคนที่รักมาบริหารบ้านเมือง ส่วนว่าเรื่องเลือกไผบอกบ่ได้ผิดวินัยครู อีกบ่โดนคงสิรู้ รอดูไปพร้อมกัน ออกจากหน่วยเลือกตั้งเห็นแต่หลังย่างไวไว มือหนึ่งอุ้มลูกชาย มือหนึ่งบายเอาอาหารปลา ออกมาท่งนาพาพี่น้องมากินข้าว เลยสิเอาบรรยากาศดีดีมาอวดพี่ต้อนน้อง หนองน้ำที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นที่อนุบาลลูกปลา ญ้อนว่าท่งนาเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ ให้คนในหมู่บ้านได้มาศึกษา หรือแม้ว่าไผสนใจเข้ามาเบิ่งได้ยินดีให้บริการ หันมาด้านนี้เบิ่งดีดีมีลูกกบ เพิ่นสิหลบตามเครือผัก จ้องคักคักจั่งสิเห็น มื้อนี้ลมเย็นเป็นใจให้ย่างเล่น แขวนอู่นอนวันคือสิเย็นสบาย หลายคนบ่เคยเห็น นี่เป็นต้นดอกกระเจียว กำลังเขียวแทงยอด ออกดอกให้เก็บกิน ลูกปลานิลบ่อนี้มีแต่โตพวมใหญ่ ส่วนว่าไผอยากได้ให้ติดต่อเข้ามา บริการลูกปลามากมายหลายสายพันธุ์ ทั้งปลานิล ปลาไน ปลาตะเพียน แวะเวียนมาเบิ่งได้ยินดีให้คำปรึกษา เอาไปปล่อยไว้ท่งนาหน้าฝนสิฮอดนี้ ใหญ่พอดีปีใหม่ได้จับกิน ทรงสิได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วครับพี่น้อง หันขึ้นมองเบิ่งขี้ฟ้าไหลหลั่งเข้ามาทางนี้ อีกบ่จักนาทีฝนคงสิตกคักแท้ เปียกแน่แน่ถ้าบ่รีบกลับ เบิ่งฟ้าติครับพี่น้อง ปะเก็บของกลับบ้านไปกินข้าวกัน เมนูหยังนั้นตามมาเบิ่งกันได้เลย เฉลยเมนูดูเอาเลยครับ จับขึ้นมาสดสดหว่างหั้น ปลาเข็งมันแม่ไข่ ได้มาแล้วเอือบเกลือแกง วางตะแคงบนเตาถ่าน พลิกกลับด้านไปมาจนว่าสุก ได้ปลาดุกมานำคงสิดี บ่เป็นหยังมื้อนี้มีแนวกินหลายอย่าง มีปลาย่างต้องกินกับตำบักหุ่ง กำลังยุ่งช่วยกันเฮ็ด เสร็จแล้วผมสิเอามาโชว์ โพดโพคักของดีเมืองอุบล พ้นหมูยอเป็นบ่ได้ ไผบ่เคยกินต้องลองชิมเด้อครับ พรีเซนต์ของดีประจำจังหวัดก็มา บาดนี้ล่ะสิได้เป็นพรีเซนเตอร์หมูยอ ขออนุญาตโชว์กับข้าวเด้อครับบาดนี้ มีลาบเป็ด ต้มจืด ปิ้งหมูยอ ปิ้งปลา กินข้าวอยู่ท่งนาท่ามกลางสายฝน กินหลายคนพ่อแม่พี่น้อง ความสุขที่บ่ต้องหรูหรา หาได้อยู่ใกล้ใกล้ตัว มีเวลากลับบ้านมากินข้าวกับพี่กับน้องเด้อครับ มารับเอากำลังใจดีดี พื้นที่ safe zone ที่อบอุ่น ปลอดภัย แค่ให้เวลากันและกัน มีเท่านั้นล่ะชีวิตคนเรา เอาส่ำเฮ็ดได้ กดดันไปก็เมื่อย เว้าไปเรื่อยเข้าป่าเข้าดงละบัดนี้ กินข้าวแล้วฝนเซาพอดี มาเด้อบาดนี้สิพาไปชมนาบัว กำลังออกดอกขาวไปทั่ว บวกกับบรรยากาศฟ้าหลังฝนกำลังดี ขอถ่ายรูปเซลฟีไปลงสตอรี่ก่อนจักหน่อย ถ่ายมาเกือบร้อยค่อยไปเลือกเอาแล้วกัน ข้างสาบัวนั่นดอกกฐินกำลังแดง อากาศยามแลงโรแมนติกคัก พาคนรักมาย่างเล่นเป็นตาฟินดี ส่วนนี้สุดที่รักของผม เห็นท่านผู้ชมหลายคนถามมาว่ามีคนฮักแล้วยัง เว้าดังดังเปิดตัวผ่านคลิปนี้ ฮักแรงอีหลีคนนี้สุดที่รัก